ไปเรื่อยเดี๋ยวออกที่ไปเรื่อยเดี๋ยวออกที่
เตียนใจปักควายนุกตีควายหัวดอกไม้ลอยทั่ว
มากเลือแล ดอกไม้ลายตัวมากเลือแลดอกไม้ลายตัวมากเลือแล
พลูนี่ก็มาดูแลอวยอ่อนพรแซ่ให้ก้าวไกล
มาดูแล โอ้ย ให้เจ้าเกย อวยโอนแต่งเตนายเจ้าเกยอวยโอนแต่งเต ให้เจ้า
แล้วเจ้าเกอตีกลองนี่ก็ร้องเพลงเรือกระดักแม่เจ้ามา น่าเกลือนะ นี่กูก็เกลือมึง ตึงเกลือเรายังเต่านี่ ไอ้เกลือนู่อยู่หนูเนี่ย ร้องเพลงเรือได้ชัดแล้วไม่เกลือ
จะแล้ว
ช่วยพอดีเลยไม่ปักเล่น โอเคเลยอีกเลยนี่ก้าวเฉยไอ้อีกเกลือว่ะไอ้เกลือ เจ้าเกลือเลยกลองนี่ก็ร้องเพลงเรือก็ได้ไกลเชิญเชื่อ
เพลงเรือ ไกลเจอ น้องเอ้ยเปไกลในใจจะเจือนายเปไกลนายไกลเจิญเจือให้เปไกล
แล้วเอากระทงลอยลงไปกระดักหน้าเจ้างาม อาเมยอาเมย ลงแควน เอาละนักเลยนะ ถึงเวลาแล้ว เราจะทำลอยกระทงลอยน้ำทงก้าวทง เพื่อจะเสี่ยงทาย ว่าชาละวันมันอยู่ตรงไหน ถ้ากระทงนี้มันลอยไปอยู่ไหนแสดงว่าชาละวันมันอยู่ที่อันนักเลยนะ รับบทนายไกล มโนราเฉลิมพลเฉลิมเพชร รับบทนายไกรทอง ได้ลอยธง เพื่อเป็นการเสี่ยงทาย เพื่อเราจะไปแทงไอ้พญาชาละวัน
ได้ไก่โต้งกำลังจะเอากระตุ้งเพื่อต้องการเสี่ยงตายจะได้รู้ว่าอาจารย์ละวัดมันอยู่ตรงไหน เราตามไปตามเรียนที่ไปตามรอยตามอาจารย์ของอาจารย์นองบุราดินกับบุราไม้พองแต่นี่ตามกองตามตามมโนราลุยจึงเป็นเจ้าภาพพาไปแล้วเปิดเที่ยงกระตุ้งอย่าไปต่างเต้นพาไปต่างเอิ้น พาไปแล้วเปิดเที่ยงกระตุ้งเพื่อให้รู้
ไปแล้วเกลือไปแล้ว
สัพตุกสัพตุกสัพโรคสัพภัยสัพกออุบาทตั้งไรอย่าเข้ามากำไกลข้ายาในโลกในผีในน้อง อย่าเข้ามาเล่นตามไป
ไปแล้วเกลือไปแล้วทกไปแล้วเกลือ ทกไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโยมได้ปะ อ่า มันม้วนๆโยมนั่นนะคือ
ยกก็ปีชัยไม่ทันช้า
ไม่ทันชา
พี่ชัยไม่ทันช้าว่าเล่งพูดขึ้นมา
ไอ้นาพูด
โอ้พี่ใจแล้วมันไม่ตัดยาเราแรงพูดขึ้นมาขึ้นมาไอ้นะ
พูดตัวพึ่งก็ลือว่าคงคาแล้วเร่งพูดขึ้นมาขึ้นมาอย่ายังหยุด
ลือว่าคง
กลาเราแรงพูดขึ้นมาขึ้นมาอย่ายังหยุด
นับว่าลูกพ่อนี่ก็มาต่อหยุดเว้ยเว้ยไอ้นาพูด
พูด
พูดขึ้นมา
ลาวเลยลูกพ่อ ลูกพ่อลูกพ่อเข้ามาต่อหยุดเว้ยเว้ยนาพูด นาพูดพูดขึ้นมา
ก็ว่ารำเลิกนู่นเลยว่าอย่าโปแล้วเท้าโคจรปิตุโล
พอมึงแล นะลำเลิกกะถึงยาถึงโป ดาวโคจร
โล พอมึงแล นะ
ยังลาวตะเคนูเลว่ามันดานามกรก็ชื่อว่า
ชื่อว่าเลื่อมลายทองนางตะเกนะผู้เป็นมารดานามกรชื่อว่าเลื่อมลายทอง
ยายพามึงไปเลี้ยงควาย
บัดตกมึงก็ตายไอ้จอง
ตากับยายก็พาไปเลี้ยงควายไอ้บ้านศอกมันก็ตายก็ตายไอ้จอง
ตัวกูถือว่านั่นแหละนายไกลโตไม่ป ง ลาวัน
เมื่อครูนี่หรือนี่คือนายไกรทองจะไม่ปอง
ไกลตรงละไม้ปอง
ที่ว่า
จะลา
จะลา
วัน
แล้วไม่ปองตาข้ากระดักหน้าเจ้าม
ได้ยินเสียงไทยเราเจอควันพายันละกู
กูรอ
รอ
เมื่อเพลิงไม้
เหมือนเพลิงไม้
กายันกูร้อนเหมือนเพลิงไม้ออกกายันกูร้อนเหมือนเพลิงไม้
รำเลิกโตตาผู้ชายยายทนอยู่ไม่ได้
ร้องสั่งนางก็ทนอยู่ไม่ได้ร้องสั่งนางแล้วว่าทนอยู่ไม่ได้ก็น้องร้องสั่งนาง
เจ้าพิมมาราอยู่รัวมองจอมเจ้าโพทองน้องเอวบาง
มาดา เจ้าเอว
กระจอมเจ้าเผ่าทองสาวเอวบางแล้วว่าจอมเจ้าเผ่าทองสาวเอวบาง
น้องเอว บอกตามความหลังต้องร้องนางพี่ต้องพลากยากรางกันลายา
ปวดต้องพรากจากร่างกันลายาแล้วปวดต้องพรากจากร่างกันลายา
ว่าน้องจงอยู่รักษากันตาเกทางนั้นช่วยรักษา
ว่าตาเกทางนั้นช่วยรักษาแล้วว่าตาเกทางนั้นช่วยรักษา
อีกตั้งแต่เก้ามานี่กว่าเจ้าอยู่เตินนาพี่ลาไป
มาดีกว่าเจ้าอยู่เถิด
เจ้าอยู่เถิดนาปีลาเปยแล้วว่าเจ้าอยู่เถิดนาปีลาเปย
คือควายกลางนางเวียด้วยกวางคำกวางพญาชาละวันนางรำไร
กวางพญาจารวันแล้วรำเลยโอกวางพระยาจารวันแล้วรำเลย
เอาแรกเลยเอาแรกเลย ก็เจ็ดก็เจ็ดก็ก็ ไปแล้ว เลือดจิบไปแล้ว ไอ้ชาละวันไปแล้วไอ้เกลือ ตึงตีนี้แล้วเราจะทำพิธีการฆ่ามัน นะไอ้เกลือนะ
มันเราทำพิธีฆ่ามันจะเลย
ถึงวันนี้วันตายของมันแล้ว สัพพทุกข์สัพพโรคสัพพโรคสัพพไฟสัพพเขาบาจังไรไปแล้วกับไอ้ชาละวันแล้วโอมานคาถาผูกปากพลัน ห้ามเอ้ยห้ามเอ้ย เอาเลยครับ ไอ้ชาละวัน ตอนนี้มันตกแตกไปแล้ว มันลงไปด้านน้ำเมือง ในน้ำแล้ว ตอนนี้นายไกรทอง กำลังทำพิธีกรรมการปกปากไอ้ชาละวัน
เอาละครับนี่ก็พิธีกรรมการสำคัญอีกอันหนึ่งก็เรียกว่าการผูกปากไอชาละวัน เป็นการใช้คาถาอาคมของมโนราใหญ่คนที่จะพิธีกรรมการต้องเป็นมโนราใหญ่เท่านั้นนะครับ คือมโนราที่ผ่านการผูกปากกันทุกเป็นที่เรียบร้อยสำเร็จตัวมโนราสุขแล้ว เดชาบารมี พอคุณตาแก่ ศักดิ์สิทธิ์ประจำรางของพี่ลุยวันนี้มาช่วยปกปักรักษา ปกปัก ปัดสิ่งที่ไม่ดี ออกไปจากบ้านเรือนนี้ในเขตพระนเสมานี้ และเดชะเจ้าพระคุณ เดชะครูหม้อทุกพระองค์ มาช่วยเหลือลูกหลานเอาบารมีของท่านเป็นที่พึ่งและเจ้าพระคุณ
ยกออกพี่ชัยกันเยยยันเว้ยเว้ยไอ้ชาละวัน
หากตัน อยู่
เยยยัน
ไว้จาละวัน อาการอยู่
จะนี่เหมือนพี่เปรตเหมือนชะนีนี่ก็เหมือนพี่เปรตขึ้นมาทำกันนิดเดช
น้องมาต่อ
ว่าถ้าฉันนี่ละมึงก็เหมือนพี่เพชรมาทำนี่เดชมาแข่ง มาต่อสู้
มึงอากูกล้าละใครความรู้
ไอ้นาโน
จะแทง โดยหอกใจ
มึงอากูกล้ากันนี่ได้ด้วยความรู้ไอ้นานูกูจะแทงด้วยอกใจ
เอาละครับ สำหรับฉากนี้สำหรับการพ่อแม่พี่น้องเราคอย พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านปากกิ่งชาวบ้านจอมวัง จะได้มองได้เจอการแต่งพญาชาละวันไอ้สัตว์ดูได้ รับโดยมโนราชาลพลแสลงเพชรเป็นนายเลย เอาเลยรางบอกคุณเออ นี่จะบอกคุณกันเจริญนะ ป้ารางกันเลย
โยกเราเลยกันอย่าบังอย่าบังอย่าบัง ตรงกลางเว้ยกับตรงกลางเว้ย
เอากับตัวน้ำ กับตาตัวหนึ่ง นี่ อานิจจวาตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข
ใครจะไปเอาตั้ง
อานิจจวาตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
อุปา
อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจวาตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข
เอาเริ่มตรวจน้ำมา หลังลง
มิดเลย มันเนี่ยจังไรฟังโลกกู
เบียร์ใต้ตัวเดียวนี้นั้น โลกล้านใกล้ตรวจน้ำข้ามมาเลย
ก้ามาเลยลงล่างสิวันต่อกับก้ามาจับ
ข้ามมาเลย ข้ามมาเลยก็ไม่ได้มีเลยไม่ได้นี่เลย
มาแล้วที่ว่าช่องมันไป
คุณโต๊ะจะหรูหราไปเลย ตามหมายตรงนี้ ดูรับดูเลยครับไม่ไหวแล้ว ตามหมายตามเลยตัวเดียว นะโมนะครับนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาปุญญาคัมเมนะอุปัชฌายาปุณุตาราอาจาริโยปการาชามาตาปิตาชยาภะกาปิยามามังสุริโยจันติมาราชาปุณาวันตานาราปิจาพรหมามาราชาอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายาโมมิตามนุสสาจามัจจตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิภาคาตานิเมสุขังจาติวิทังเตตุกิปังภาเปทาโวมาตังอิมินาบุญญาคัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจากิปาหังสุลไลเทวตันอุปาทานาเจตานังเยสันทาเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมามังนาสันตุสัพพะทาเยวายตาจตุภเวภเว อุจุจิตตังสติปัญญาสัลเลโกวิริยังวินามาราลาพันตุโนกาสังฆาตุญญาวิเนสุเมพุทธาธิภาวาโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกาพุทโธจาสังโฆนาโตทาโรมามังเตโสตมานุภาเวนามาโรกาสังลาพันตุมาปัญจมาริชิเนนาโตปัจโจสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปะกาเสติมหาวีรังสัพพะพุทเทนามามิหังเอเตนะสัพเพมาลาปาลายันตุอิตังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย เปสัตตาสัตตาโหตุอาเวราสุขติวิโน ขอพวกสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน เป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญญาปาลังไมหังสัพเพภะเกภวันตุเต ขอพวกสัตว์ทั้งนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันข้าพเจ้าบำเพ็ญมาแล้วนั้นเถิด
เฮ้ยโย เฮ้ยโยเฮ้ยโยเฮ้ยเฮ้ยโย โยโย